สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะจะเป็นเรื่องของดาวย้ายค่ะ 1-19 กันยานะดาวพุธจะย้ายราศีนะจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ค่ะส่งผลนะ12 ราศีได้ส่งผลแน่นอนนะคะ ดาวพุธก็จะเป็นเรื่องของคำพูดคำจาการค้าการขายธุรกิจนะการเงินอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 12 ราศีใครจะส่งผลอย่างไรกันบ้างนะดาวพุธย้ายเนี่ย1กันยาถึง1กันยาเวลา 2 นาฬิกาตี 2เนาะ23 นาทีนะคะกินระยะเวลาไปจนถึง 19 กันยาก็คือช่วงเวลาเนี้ย19 วันนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อ 12 ราศีกันบ้างเดี๋ยวไล่ไปทีละลัคนาราศีเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไล่ไปทีละลัคนาราศีเลยนะคะจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เนาะเดี๋ยวไล่ไปทีละลัคนาราศีเริ่มต้นลัคนาราศีแรกก่อนคือชาวลัคนาราศีสิงห์นะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก็ดีอยู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะคะ ดูเหมือนกับว่าก็มีโอกาสในเรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะ พอดาวย้ายนะพอดาวพุธย้ายนะคะส่งผลให้อำนาจวาสนามาเต็มอีกทีนี้นะคือก่อนหน้านี้เนี่ยดาวพุธย้ายอยู่ที่ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่แล้วล่ะ นะส่งผลให้มีสิ่งดีๆเข้ามาให้มีอะไรดีๆเข้ามานะส่งผลให้มีการเงินที่ดีนะคะ ธุรกิจก็อาจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพอดาวย้ายอำนาจวาสนาบารมีมาด้วยนะคะ ส่งผลให้ ดีทวีคูณเนาะดีทวีคูณในเรื่องของการเงินการทองอะไรต่างๆก็แล้วแต่ <coughs> ขออภัยค่ะ การค้าการขายธุรกิจอะไรต่างๆก็ด้วยเช่นเดียวกันเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ อ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศี กรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนหน้านี้ก็ดีอยู่แล้วเช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าดาวพุธอยู่ที่ดวงชะตาของตัวเองนะเพราะนั้นอำนาจวาสนาบารมีมาเต็มตอนนี้ดาวย้ายไปสู่ลัคนาราศีสิงห์ก็ส่งผลในเรื่องของการเงินนั่นแหละนะทำให้หยิบจับทำอะไรดูจะประสบความสำเร็จดีมีเงินมีทองนะมีเงินไหลกองมีทองไหลมานะวาจาดีมีเสน่ห์ส่งผลในเรื่องของการเงินการทองดีทำธุรกิจทำอะไรก็ดูจะทำมาค้าขึ้นนะคะ การเงินจะส่งผลดีหรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารก็จะส่งผลดีทั้งสิ้นเลยทำให้มีโอกาสทางการเงินเยอะ นะเรียกเงินได้เงินเรียกทองได้ทองหรือขอพรสิ่งใดก็มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาตามวาจาตามคำพูดของตัวเองด้วยนะคะอ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศี มิถุน ชาวลัคนาราศีมิถุนนะต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่อนข้างดีในเรื่องของการเงินนะคะ ยิ่งทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารเนี่ยสื่อสารดีส่งผลดีในเรื่องของการเงินเลยนะพอดาวย้ายแล้วเนี่ยส่งผลให้เหมือนกับ มี Connection เยอะนะหรือเป็นไปได้ว่าคำพูดคำจาการสื่อสารหรืออาจจะได้เดินทางเยอะได้ติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์กับผู้คนหมู่มากทำให้มี connection เพิ่มมากขึ้นมีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องของยานพาหนะก็ได้นะ อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นไปได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางก็ดีนะอาจจะได้เดินทางในช่วงเวลานี้ก็ได้เดินทางไปทำมาค้าขายนะคะหรือว่าเดินทางไปทำธุรกิจหรือทำการงานที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนนี่แหละแล้วก็จะส่งผลดีเพราะจะมี connection ใหม่ๆ connection ดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตอย่างแน่นอนนะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงเวลานี้นะคะจริงๆก่อนหน้านี้เพื่อนฝูงเยอะมากนะมิตรภาพมากมายนะหรือมี connection เยอะนะช่วงนี้เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงบางคนอาจจะ ไปสร้างฐานลูกค้านะหรือว่าไปสร้าง connection ไว้นะคะแล้วช่วงเวลานี้ตั้งแต่1-19มีโอกาสว่าคุณอาจจะได้ทำธุรกิจก็ได้นะบางคนอาจจะยังไม่ได้คิดที่จะเริ่มแต่ว่าไปสร้าง connection ไว้แล้วนะแล้วตอนนี้อาจจะได้สร้างธุรกิจที่มั่นคงหรือก่อนหน้านี้อาจจะทำโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ แล้วการค้าขายการเจรจาการสร้างตัวตนของคุณอ่ะมันค่อนข้างประสบความสำเร็จทำให้คุณมีธุรกิจการงานที่มั่นคงมากขึ้นนะรวมไปถึงนะมีโอกาสที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยหรือว่าอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองก็ดีหรือถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะขายนะเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินอะไรต่างๆมีโอกาสว่าจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้ด้วยหรืออาจจะขายบ้านได้ขายที่ดินได้ในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยช่วงที่ผ่านมาถือว่า มีโอกาส ทำมาค้าขึ้นนะค้าคล่องโดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์เนาะครอบครัวญาติพี่น้องนะก็ส่งผลดวงชะตาช่วยเหลือกันดีนะคะหรืออาจจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตของคุณละนะต่อมาพอดาวย้ายนะลัคนาราศีจากลัคนาราศี กรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยส่งผลให้คุณเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้อาจจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆหรืออาจจะได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆหรืออาจจะมีโอกาสแจ้งเกิดก็ได้นะคะ มั่นคงแล้วตอนนี้มาแจ้งเกิดอีกนะ นั่นหมายความว่าหากคุณทำธุรกิจหรือทำการงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วล่ะนะแต่ช่วงเวลานี้พอดาวศุกร์ย้ายส่งดาวพุธย้ายนะส่งผลให้คุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะได้แจ้งเกิดเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนธุรกิจการงานของคุณอาจจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตหรืออาจจะได้ขยับขยายสาขานะหรือได้ก้าวเข้าสู่วงการอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้มีโอกาสได้เฉิดฉายนะหรือมีงานใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้เฉิดฉายได้แจ้งเกิดเป็นที่รู้จักเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของ ความรักด้วยนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้หากคุณจีบใครนะมีโอกาสจีบติดหรืออาจจะมีโอกาสว่าจะได้คบกันหรือว่าตัดสินใจคบกันนะเพราะช่วงนี้วาจาดีคารมคมคายดีนะวาจามีเสน่ห์ใครได้ฟังใครได้ยินก็จะต้องรู้สึก หลงรักหลงไหลตัวคุณได้ อย่างง่ายดายนะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนนะก่อนหน้านี้ดูเหมือนคุณได้แจ้งเกิดจากคำพูดวาจาของคุณนั่นแหละคือวาจาดีมีเสน่ห์มากหากเป็นงานประจำหรือว่างานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารคุณทำได้ดีแล้วมีโอกาสแจ้งเกิดเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ทำธุรกิจอะไรต่างๆก็ปังปุริเย่มากๆเลยนะช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาว พุธย้ายแล้วนะ1-19 กันยายนช่วงนี้เนี่ยจะต้องระมัดระวังคำพูดของตัวเองให้ดีมันเหมือนกับว่าคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อเพราะฉะนั้นช่วงนี้วาจาดีมีเสน่ห์ก็จะมีคนชอบก็จริงแต่ก็อาจจะมีคนไม่ชอบเราด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารขอให้มันเป็นคำพูดและการสื่อสารในทิศทางที่ดีเท่านั้นนะเพื่อนะส่งเสริมดวงชะตาเรานะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในเมื่อเราพูดดีคิดดีทำดีแล้วยังไงยังไงศัตรูคู่แข่งก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดในสิ่งที่ไม่ดีนะคิดไม่ดีทำไม่ดีอาจจะตกมาตายได้จากที่แจ้งเกิดอาจจะดับได้นะ <coughs> ขออภัยค่ะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารในช่วงเวลานี้หน่อยละกันนะสื่อสารดีส่งผลดีอย่างแน่นอนเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะขออีกน้ำก่อน ต่อมานะชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมนะช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่ดาวพุธย้ายแล้วเนี่ย ส่งผลให้คุณอาจจะแบบ ต้องระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารเนาะหรือว่าบางครั้งบางทีคำพูดของเราอาจจะสร้างปัญหาให้กับตัวเราเองก็แล้วแต่นะคะ หรือศัตรูคู่แข่งอาจจะมามีคำพูดอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนาะแต่เมื่อดาวย้ายแล้วนะ1 กันยาถึง19 กันยาช่วงนี้ดวงความรักจะโดดเด่นหรือดวงเสน่ห์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมจะทำงานทำให้คุณมีคนหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในคำพูดวาจาหวานล้อมของคุณได้ดีนั่นหมายความว่าคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือรุ่งเรือง สมหวังสำเร็จรุ่งโรจน์รอบด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานธุรกิจการเรียนการเงินหรือความรักก็แล้วแต่นะวาจาที่ดีของคุณจะส่งผลให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่เมตตารักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือหากเป็นเรื่องของธุรกิจลูกค้าลูกหาจะรักคุณมากสนับสนุนส่งเสริม support คุณอย่างเต็มที่หากเป็นในเรื่องของ การเงินก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หาเงินง่ายมากจากคำพูดวาจาของคุณเนี่ยยิ่งคุณทำงานอะไรเกี่ยวเรื่องของการติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่งผลดีทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายร่ำรวยนะหากเป็นในเรื่องของการเรียนก็ต้องบอกการ present การนำเสนออะไรต่างๆจะเป็นที่ประทับจิตประทับใจผู้คน ส่งผลให้คุณอาจจะได้คะแนนดีหรือสอบผ่านเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะคะหากเป็นในเรื่องของความรักต้องบอกว่าช่วงนี้วาจามีเสน่ห์วาจาทรงเสน่ห์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจีบใครนะสนใจใครเข้าไปพูดคุยกับใครเขาจะหลงคารมของคุณได้อย่างง่ายดายเหลือเกินเนาะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ความรักโดดเด่นเสน่ห์มาเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำงานฝุดๆไปเลยนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาโดดเด่นในเรื่องของความรักนะ วาจาดีมีเสน่ห์มากมายนะคะช่วงเวลาที่ดาวย้ายหลังจากที่ดาวย้ายนะ1-19 กันยายน1-19 กันยายน 2567นะดาวพุธย้ายแล้วสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือคำพูดคำพูดอาจจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งเลิกรานะจากคำพูดคำจาของเราเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ให้ระมัดระวังคำพูดของเราบางครั้งบางทีคำพูดของเราแรงโดยไม่รู้ตัว ช่วงเวลาเนี้ย1-19 กันยานะชาวลัคนาราศีมังกรระวังคำพูดที่รุนแรงของเราอาจจะทำให้ความสัมพันธ์จบสิ้นได้หรือคำพูดที่รุนแรงของเราที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันเหมือนมีแรงขับอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เราพูดคำที่รุนแรงออกไปอาจจะส่งผลนะอาจจะมีคนมาทำร้ายร่างกายคุณก็ได้นะ หรือว่า ปาก มีสีนะ ปากดีเป็นสีแก่ปากนะพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากอาจจะมีสีได้นะในช่วงเวลานี้ 1-19 กันยายนเพราะฉะนั้นระวังคำพูดคำจาที่อาจจะส่งผลให้คุณอาจจะต้องเจอกับความเสียหายอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นระวังคำพูดหรือแม้กระทั่งการไปตกปากรับคำทำสัญญากับใครบางคนโดย ปราศจากความละเอียดรอบคอบในช่วงเวลานี้จะทำให้เกิดความสูญเสียหรือความเสียหายได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังในเรื่องของการทำสัญญาอะไรต่างๆในช่วงเวลานี้19วันนี้ถ้าจะทำหลัง19จะดีที่สุดเลยเนาะ อ่ะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูเหมือนยกภูเขาออกจากอกดาวพุธย้ายราศีแล้วหลังจากที่แบบอาจจะต้องระมัดระวังคำพูดวาจาหรืออาจจะเจอกับความเสียหายอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ในชีวิตไปแล้วนะคะหรืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายก็แล้วแต่นะคะต้องบอกเลยนะดาวพุธย้าย 1-19 กันยาช่วงนี้ดาวเหมือนกับดวงเปิดฟ้าเปิดนะได้แจ้งเกิดได้เจิดจรัสมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงโด่งดังดังไกลอาจจะได้เดินทางไกลก็ได้ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศก็ได้นะหรือว่าอาจจะได้ทำงานออนไลน์แล้วปังปุริเย่เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ คือมีโอกาสที่จะได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าทำงานเกี่ยวกับออนไลน์แล้วปังมากๆนะคะ ทำธุรกิจก็ธุรกิจแบบนำเข้าส่งออกหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์อะไรต่างๆก็แล้วแต่แหละนะจะส่งผลให้คุณ มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากๆการเงินดีมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินเข้าบัญชีไม่ขาดสายเลยเพราะมันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเหลือเกินนะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะการเรียนดีประสบความสำเร็จดีหรืออาจจะได้มีโอกาส เรียนเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่ามีโอกาสได้เรียนที่เรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะคะหรือได้ทุนนะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะมีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงเวลานี้นะคะก็จะได้เจอคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาชีวิตของคุณให้เจริญเติบโตก้าวหน้าไปด้วยเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกต้องบอกเลยดวงดีซ้ำดวงดีซ้อนนะก่อนหน้านี้ก็ดีอยู่แล้วดาวพุธย้ายก็ยิ่งดีการงานมั่นคงโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารการติดต่อสื่อสารเจรจานะ หรือการทำสัญญาอะไรต่างๆก็แล้วแต่ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีงานที่มั่นคงนะหรือเป็นไปได้ว่าใครที่กำลังหางานอาจจะได้งานจากวาจาคำพูดการนำเสนอการ present ของคุณนั่นแหละนะงานจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงได้เซ็นสัญญาอะไรต่างๆนะหรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจมั่นคงมากขึ้นนะหรือว่ามีหลักมีฐานมากมากขึ้นนะการเรียนดีเรียนจบสอบผ่านสอบได้นะ สอบสัมภาษณ์ผ่านนะ แล้วก็อาจจะส่งเสริมดวงชะตาดี คือช่วงเนี้ยการงานจะเด่นมากนะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารงานอาจจะเข้าเยอะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลก่อนหน้านี้ดีอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของการพูดการสื่อสารส่งผลดีทั้งสิ้นเลยนะคะพอดาว พุธย้ายนะพอดาวพุธย้ายแล้วนะส่งผลนะคะให้มีโชคลาภนะนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสมีลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในเรื่องของโชคลาภอาจจะได้ก็ได้นะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์นะในช่วงเวลา 1-19 กันยายนนี้นะ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะได้เงินได้ทองมีเงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีความโชคดีในตัวสูง และยิ่งถ้าเกิดพูดจาดี ขอพรสิ่งดีๆนะสื่อสารดียิ่งส่งผลให้ดวงชะตาดีตามไปด้วยนะเหมือนพูดดีคิดดีทำดีส่งผลดีกับคุณโดยตลอดนะในช่วงเวลานี้นั่นเองนะก่อนหน้านี้ก็ดีอยู่แล้วการงานมั่นคงอะไรต่างๆเนาะพอดาวย้ายยิ่งส่งผลให้มีโชคลาภเข้ามาอีกนะมาเป็นของขวัญมาเป็นรางวัลมาเป็นของแถมทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ 1-19 กันยายนนี้มีโอกาสมีโชคดีมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสได้ลาภลอยมีโอกาสถูกหวยมีโอกาสรวยเบอร์มีโอกาสได้เงินแบบไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้มีโอกาสได้โชคดีมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆแบบเหลือเชื่อเป็นไปได้เช่นเดียวกัน <coughs> ขออภัยค่ะอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะหรือมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลา 1-19 กันยายนนี้นั่นเอง สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก่อนหน้านี้ได้โชคลาภนะ มีโอกาสมีโชคลาภยิ่งขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาด้วยนะช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ ระวัง วาจาของตัวเอง บางครั้งบางทีได้โชคลาภมาดีๆนะแต่พอมีอะไรไม่ถูกใจบ่นกลนด่านะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดความสูญเสียอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะหรือเกิดความเสียหายระวังคำพูดคำจาของตัวเองไว้ให้ดีเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความเสียหายอะไรบางอย่างหรืออาจจะทำให้ ส่งผลเสียต่อตัวเองมันเหมือนช่วงนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์นะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารของตัวเองให้ดีศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้คือให้ระวังอ่ะยิ่งพูดไม่ดีมันยิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้คำพูดดีๆอ่ะพูดไว้เยอะๆเลยนะมันถึงแม้มันจะยังไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับทันทีแต่ว่าเดี๋ยวพอดวงดาวย้ายมันก็อาจจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดพูดไม่ดีเมื่อไหร่มันจะเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นระวังคำพูดอย่าบ่นกลด่าเยอะนะทำใจให้สบายแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนเนาะโอเคอ่ะ น่าจะครบถ้วนนะคะน่าจะครบถ้วน ชาวลัคนาราศีกันนะนอกเหนือจากนี้ชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้สื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศด้วยนะหรือคุณอาจจะได้แบบ ได้สื่อสารทางโซเชียลก็ได้แล้วปังปุริเย่มีโอกาสด้วยเหมือนกันเนาะ และนี่ก็คือดวงชะตาทั้งหมดทีนี้สรุปนิดนึงนะคะ6ลัคนาราศีนะเป็น6ลัคนาราศีที่ดวงชะตาโดดเด่นที่สุด6ลัคนาราศี5วันเกิดที่ดวงชะตาโดดเด่นมากที่สุดหลังจากที่ดาวพุธย้ายราศี1กันยาเวลา 02:23 น.จากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์นะส่งผลยาวไปถึง19กันยานะคะ ทำให้ช่วงเวลานี้นะวาจาดีวาจาทรงเสน่ห์นะวาจาศักดิ์สิทธิ์นะพูดสิ่งใดได้สิ่งนั้นขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสมีเงินมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองนะมีความโชคดีมีโชคลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตเพราะวาจาที่ดีได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ กรกฎค่ะธนูค่ะตุลค่ะเมษค่ะกุมค่ะนะแล้วก็5วันเกิดได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารพุธศุกร์แล้วก็เสาร์6ลัคนาราศี5วันเกิดนี่คือ top 6 top 5นะคะที่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะรวยสมพรปากหรือมีโอกาสว่าจะสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการยิ่งพูดดียิ่งคิดดียิ่งทำดียิ่งมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆหรือมีโอกาสที่จะมีโชคดีมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนั่นเอง เพราะว่าช่วงเวลานี้พอดาว พุธย้ายแล้วเนาะก็จะส่งผลนะ19วันนะ19วันตรงกับช่วงที่จะแบบ มีโชคลาภง่ายด้วยเพราะนั้นช่วงเวลานี้ขอให้พูดดีคิดดีทำดีขอพรสิ่งใดก็ขอพรสิ่งดีๆเข้าไว้นะยังไม่ได้ก็อย่าบ่นกลด่านะพยายามพูดถึงสิ่งดีๆเข้าไว้พูดในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้อวยพรให้ตัวเองเยอะๆนะก็จะส่งผลดีโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักอะไรต่างๆก็แล้วแต่ค่ะยิ่งพูดดีในช่วงเวลานี้เนาะยิ่งส่งผลดีนะหรือแม้ใครที่ดวงชะตานะ อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่หรือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เหอะพูดดีไปเถอะเพราะว่ายิ่งพูดดียิ่งส่งผลดีและอย่างที่หมอบอกไปบางลัคนาราศีเนี่ย ถ้าพูดไม่ดีมันอาจจะเป็นไปตามนั้นนะเพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารจะดีที่สุดเลยเนาะ และนี่ก็คือดวงชะตาทั้งหมดเนาะของทั้ง12ราศีจบครบจบม้วนนะม้วนเดียวจบนะจบครบ ในคลิปเดียวนะคะ12ราศีเลยแล้วก็สรุปให้ด้วยนะกับ6ลัคนาราศีและ5วันเกิดที่โดดเด่นที่สุดตามคำทำนายที่แจ้งไปในข้างต้นนั่นเองเนาะใครและคำทำนายก็เลยอย่าลืมพิมพ์คำทำนายแล้วก็แชร์ <coughs> ขอไปนะใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ <coughs> ขอไปค่ะ
ไม่ครับ
สดจริงๆสดจริงๆนะอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe <coughs> กดหัวใจกดกระดิ่งคลิกๆกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการ ทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วยเหมือนกันหมอก็ดูแลเหมือนกันเป็นไปตามดวงเลยจริงๆนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอโทษที่